สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ที่ร้านอร่อยบาทเดียวครับลำปางเคยมีคลิปลงไปแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยนี่ครับเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มนะครับ เบอร์โทรศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง เก้า สอง สาม สามนะฮะ จริงๆเคยมีคลิปไปแล้วแต่ว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับเพิ่งมา มีโอกาส ถ่ายตอนกลางวันจริงๆนะครับนี่เขามีอาหารแนะนำราคาที่นี่ราคาประมาณสี่สิบบาทนะครับ กะหล่ำปีน้ำปลาสี่สิบเต้าหู้หมูแดงสี่สิบนะฮะกุ้งซอสมะขามสี่สิบหมูก้อนทอดสี่สิบยอดมะระผัดไข่สี่สิบ แล้วก็ปลานิลพริกไทยดำร้อยหนึ่งเต้าหู้ทรงเครื่องห้าสิบเห็ดฟางผัดกุ้งห้าสิบนะฮะ ทะเลผัดโป๊ะห้าสิบแล้วอาหารเร็วครับนี่มาดู นี่สามชั้นคั่วแห้งนะครับ สี่สิบบาทมะระก็สี่สิบอันนี้อะไร
ต้มยำห้าสิบ
ต้มยำห้าสิบหมูก้อนทอด
บางอันยี่สิบนะอันนี้ยี่สิบ
อันนี้ ยี่สิบ นั่นนี่อะไร ยำ
ยำหมูกรอบ
ยำหมูกรอบนะฮะ ดูหมูกรอบเห็นก็ รู้ถึงความอร่อยแล้วนะครับ อืม
อืมนี่ก็สี่สิบอันนี้อันเดียวยี่สิบ
อืม ครับ อยู่ถนนอะไรนะครับพี่
ถนนทิพช้าง
ฮะ
ถนนทิพช้างครับ
ถนนทิพย์ช้างนะครับ อืม รสชาติอร่อยเข้มข้นครับสับ ไม่ผิดหวัง อันนี้หมูก้อนทอดครับ ถือเป็นร้านอร่อยราคาประหยัดเมืองลำปางนะครับมาไม่ควรพลาด อืมใช้ได้ครับ นี่ก็มีน้ำดื่มของตัวเองด้วยครับช่วง กลางคืนเนี่ยขายดีมากแน่นเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อน
ข้างล่างก็จะเป็นกาดกองต้าในวันเสาร์วันอาทิตย์
อ่านะครับตรงไปก็กาดกองต้านะครับเสาร์อาทิตย์